สวัสดีครับ ผมมีความยินดีที่จะแนะนำให้ท่านได้รู้จักกับ องค์การทีนชาเลนจ์ องค์การนี้เกิดขึ้นโดย ศิบาลคนหนึ่ง ซึ่งมีภาระใจ กับการประกาศกับวัยรุ่น เด็กเกเรที่ตั้ง กลุ่มเป็นแก๊ง แล้วก็มีชีวิตกับการ เสพยาเสพติดและมั่วสุม นักเทศน์คนนี้ก็ได้ไปประกาศจนมีเด็กจำนวนหนึ่ง ได้รับเชื่อในพระเจ้า ท่านก็ได้เปิด บ้านเป็นศูนย์พัก และที่จะให้การอบรมเด็กเหล่านี้ ในเรื่องของพระเจ้า จนเด็กเหล่านี้ได้เจริญและเติบโตขึ้น มีความเชื่อในพระเจ้า องค์การนี้ก็ได้แพร่หลายไปยังประเทศต่างๆ มากกว่า 90 ประเทศ และมีศูนย์ที่เปิดขึ้นเพื่อรองรับเด็ก มากกว่า 550 แห่ง ผมได้เห็นว่า องค์การนี้มีประโยชน์ และมีความสำคัญ และที่จะช่วยเด็กไทย ที่มีปัญหาในชีวิตได้ ในเวลานี้ผมจึงได้ นำ งานนี้เข้ามาเปิดในประเทศไทย โดยมีความตั้งใจที่จะตั้งศูนย์ แห่งแรก ที่อำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทลุง หลังจากมีศูนย์หนึ่งแห่งเพื่อนำร่อง หลังจากนั้นเราก็จะไปเปิดตามภาคต่างๆ ที่มีความต้องการ ศูนย์แห่งแรกนี้จะเป็นศูนย์สำหรับเด็กชาย อายุตั้งแต่ 12 ถึง 20 ปี และต่อไปเราก็จะเปิดเป็นศูนย์ผู้หญิงด้วย ดังนั้นในโอกาสนี้นะครับ ผมก็มีหนังสือซึ่ง เป็นประวัติ แล้วก็เรื่องของ นักเทศน์ ผู้ก่อตั้ง ซึ่งท่านชื่อว่า เดวิด วิลเกอร์สัน แล้วก็ได้มีหนังสือที่พิมพ์เป็นประวัติของท่านขึ้นมา และถ้าท่านสนใจสามารถที่จะขอหนังสือเล่มนี้ได้ หนังสือเล่มนี้ชื่อว่า วัยรุ่นวัยร้าย เรายินดีที่จะมอบให้กับท่านฟรีเพียงแต่ติดต่อไปที่สำนักงาน มูลนิธิดำรงคุณ ตู้ปณ2 คลองจั่น กรุงเทพ 10240 และเราจะส่งหนังสือเล่มนี้ไปให้กับท่าน ขอบคุณมากครับ